สวัสดีเช้าวันที่ 15 ธันวาคม 2568 นะครับ ขณะนี้เวลา 10:14 น.ครับ เรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้สำหรับเช้านี้กัน นะฮะ ทองคำครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ได้ยกตัวเหนือราคา 4,242 นะครับ ซึ่งเป็นกรอบแนวรับแนวต้าน ระหว่างราคา 4,242 กับราคา 4,200 นะครับ กราฟ sideway อยู่ในกรอบครับ มีหลุดลงไปต่ำกว่า 4,200 บ้างนะครับ แต่ว่ายังไม่ผ่าน 4174 ครับ จึงทำให้นะครับเมื่อราคาทองคำเลือก break out เหนือ 4,242 ขึ้นไปได้ครับ ตอนนี้เขายืนอยู่เหนือ 4,242 นะครับ แล้วก็ ขึ้นไป test ครับ ในแนว 4,300 นะครับ ซึ่งสูงไป ถึง 4,353 กันเลยทีเดียว ในวันศุกร์ครับมีการเทลงมาครับกว่า 9,200 จุดครับ ถือว่าเป็นการย่อตัวของ pattern ขาขึ้นของทองคำนะฮะ ตอนนี้ครับทองคำยืนเหนือ 4,291 หรือ 4,290 ขึ้นไปได้ครับ ยังมีแนวโน้มในการที่จะยกตัวขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่องครับ ราคาวันนี้ครับยืนเหนือราคา pivot นะครับของเส้น pivot ค่าเฉลี่ยกลางของการเทรดของบริษัทใหญ่ๆ แล้วก็กองทุนต่างๆนะครับ ทำให้เรามองว่านะครับทองคำมีโอกาสที่จะยกตัวต่อได้นะฮะวันนี้ครับแนวรับแนวต้านสำคัญของราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำแนวรับนะครับอยู่ที่ 4,291 ครับนะ 4,291 นะครับ แล้วก็ 4,242 นะครับ ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญครับ แล้วก็ 4,200 ครับ ถ้าโอกาสที่ทองคำจะยกตัวขึ้นไปได้ครับ ต้องนะครับ break out นะ break out ผ่านราคา 4,347 ขึ้นไปนะครับ มีโอกาสยืนเหนือนะครับ 4,347 ยกตัวขึ้นไป 4,370 ครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับของราคา resistance 3 นะฮะ ก็คือ 4,399 นะครับ หรือประมาณ 4,400 นั่นเอง นี่คือกรอบราคาแนวรับแนวต้านของราคาทองคำในวันนี้กันนะครับ เรามาดูในส่วนของข่าวสารที่มีผลกระทบกับราคาทองคำกันบ้างครับ วันนี้ครับ วันนี้นะครับในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง มีการประกาศตัวเลข 2 ดาวนะครับ ดัชนีการผลิตจาก รัฐนิวยอร์กครับ ส่วน สี่ทุ่มครึ่ง มีสุนทรพจน์ของนายวิลเลียมครับ คณะกรรมการ FOMC นะฮะ ในวันนี้ข่าวสาร มีบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นเช้าวันจันทร์ด้วยนะครับ ทำให้ วันจันทร์น่าจะเป็นวันที่เราต้องดูลักษณะของแนวโน้มหรือทิศทางของทองคำในสัปดาห์นี้กันนะฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง วันอังคารมีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ ในสัปดาห์นี้ ในสัปดาห์นี้วันอังคารมีการประกาศตัวเลขครับ สองทุ่มสิบห้า นะครับ การจ้างงาน ของ ADP นะครับ เป็นรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็มีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรครับ เดือน พฤศจิกายนนะครับ ตัวเลข 3 ดาวช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง ในวันอังคารเลย นะครับ ข่าว นอนฟาร์ม เดือนพฤศจิกายนมาวันอังคารกันเลยทีเดียว แล้วก็มีการประกาศ อัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ U6 กันด้วยนะ ฮะวันอังคารช่วง สองทุ่มครึ่ง มีการประกาศตัวเลขหลายตัวครับ อาจจะมีความผันผวนในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับ ต้องระมัดระวังในช่วงของวันอังคารด้วย ส่วนวันพุธนะฮะ วันพุธช่วงเวลาของตลาดอเมริกาครับ สองทุ่มนะ ประมาณ สองทุ่ม มีการประกาศนะครับ เกี่ยวกับสินค้าคงคลังน้ำมันดิบครับ มีคุณวอลเลอร์นะครับ สองทุ่มสิบห้า จากธนาคารกลางสหรัฐอเมริกามาแถลงการด้วยครับ นะฮะ ค่ำคืนของวันพุธครับ ตอนกลางคืน มีการประมูลพันธบัตร 20 ปีกันนะครับ มีคุณบอสติกมาตอนเที่ยงครึ่งครับ วันพฤหัสครับ วันพฤหัสช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง ครับ มีการประกาศ Core CPI ครับ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ มีทั้งรายเดือนต่อมีเดือนต่อเดือน แล้วก็ปีต่อปีนะครับ CPI ดัชนีราคาผู้บริโภคในวันพฤหัสกัน มีการยื่นสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับด้วย สองทุ่มยี่สิบ แล้วก็ช่วงเวลา 20:45 มีการแถลงการของทางธนาคารกลางยุโรปกันสำหรับวันพฤหัสนะฮะ ส่วนวันศุกร์ครับ วันศุกร์มีการประกาศตัวเลข 3 ดาวนะครับ เป็นดัชนี ค่าใช้จ่ายส่วนบุคคล Core PCE นะครับ Core PCE สองทุ่มครึ่ง ของวันศุกร์นะฮะ ก็ระมัดระวังในการเทรดนะครับในช่วงเวลาของการประกาศข่าวกันด้วย ซึ่งในส่วนของ UnicornDashboard และ UnicornPanel ครับ เรามีระบบเขาเรียกว่า CSM การชี้วัดการแข็งค่าอ่อนค่าของ Currency นะครับ ซึ่งเราจะมองได้นะครับถึงมุมมองการเคลื่อนไหวของราคากราฟนะฮะ ซึ่งทำให้เทรดเดอร์ มีการช่วยในการพิจารณาการเทรดของเทรดเดอร์ในช่วงเวลาของตลาดแต่ละช่วงกันด้วยครับ จะเห็นได้ว่านะครับ Currency เช้านี้นะครับ มีการยกตัวขึ้นไปเนื่องด้วยจาก XAU นะครับ มีการแข็งค่าขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ลดตัวครับ US ดอลลาร์มีการยกตัวขึ้นไปบ้างนะครับ ทิศทางโดยส่วนใหญ่ของ Indicator นะครับที่เป็นตัวชี้วัดก็จะเห็นมุมมองของการเคลื่อนไหวของราคาที่ชี้วัดในแต่ละ time frame เราเรียกว่า multi time frame นะครับให้กับเทรดเดอร์กัน ส่วน คู่สกุลเงินเราไปดูคู่สกุลเงินกันบ้างครับสำหรับวันนี้ UnicornDashboard ครับเป็นเครื่องมือในการช่วยวิเคราะห์ภาพรวมของ Currency นะครับของ Currency ส่วนใหญ่นะครับที่เทรดเดอร์ ให้ความสนใจนะครับในฝั่งของสกุลเงินฝั่งเอเชียเช้านี้ครับ เช้านี้ JPY มีการยกตัวแข็งค่าขึ้นไปครับมีการประกาศตัวเลขของ JPY ในวันนี้ด้วยนะฮะซึ่งทำให้ JPY มีการแข็งค่าในช่วงเช้าของวันนี้และจะแข็งค่าต่อเนื่องหรือไม่ต้องไปติดตามกันครับในช่วงเช้าของ JPY เช้านี้มีการ ประกาศนะครับเรื่องของดัชนีการผลิตนะครับ แล้วก็มีการประกาศหลายตัวเลยนะซึ่งทำให้ตัวเลขออกมานะครับทำให้ JPY มีการแข็งค่านั่นเองส่วนออสเตรเลียครับและนิวซีแลนด์ออสเตรเลียยังพักตัวอยู่นะครับหลังจากที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาออสเตรเลียมีการแข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะครับนิวซีแลนด์เช้านี้ครับ ย่อตัวนะครับอ่อนค่านะนิวซีแลนด์อ่อนค่าเห็นได้ชัดเลยสำหรับช่วงเช้าครับ นะครับในส่วนของ Fibo Day มีการยืนยันนะครับการหลุด low ของ Time Frame Day ในวันศุกร์ลงมาค่อนข้างที่จะเยอะครับ ส่วนออสเตรเลียเช่นเดียวกันครับแต่ว่าออสเตรเลียยังคงพักตัวอยู่ สกุลเงินในฝั่งของยุโรปครับ EUR นะครับเช้านี้ยกตัวแข็งค่าขึ้นมาได้บ้างครับ GBP ยังคงพักตัวอยู่นะครับยังคงพักตัวอยู่ EUR นะครับเป็น sideway นะครับ GBP มีแนวโน้มนะครับ อ่อนค่าในต้นสัปดาห์นี้นะครับ Currency ของ CHM Day Week Month นะครับยืนยันการอ่อนค่าของ GBP กันด้วยนะครับส่วนฟรังก์สวิสครับเช้านี้อ่อนค่าเช่นเดียวกันอยู่อันดับ 8 นะฮะ สกุลเงินในฝั่งของ อเมริกาครับดอลลาร์สหรัฐแล้วก็แคนาดา เช้านี้พักตัวอยู่ครับนะฮะ Currency โดยภาพรวมส่วนใหญ่ที่เราเห็นชัดเลยตอนนี้นิวซีแลนด์มีการอ่อนค่าครับแล้วก็ GBP นะครับมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าในเช้านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ก็คือส่วนของ UnicornDashboard นะครับที่จะมาช่วยเทรดเดอร์ในการวิเคราะห์ภาพรวมของ Currency การเคลื่อนไหวของราคากราฟนั่นเองนะฮะถ้าได้สนใจครับเรามีคอร์สการเรียนรู้ เดือนธันวาคมนี้ครับ 20 21 นะครับธันวาคมที่เดอะสตรีทรัชดาครับอบรมกัน 2 วันเต็มๆ พร้อมกับการใช้เครื่องมือฟรีนะฮะ ค่าคอร์สเพียงราคา 199 บาท ถ้าท่านใดสนใจสามารถทักกันมาได้และเรายังมีคอร์สการเรียนรู้แบบออนไลน์ต่อเนื่องกันด้วยนะครับเรียนรู้กันทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงครับค่าคอร์สต่อเดือนนะครับ799 บาทเท่านั้นเองนะฮะสนใจรับส่วนลดทักมาได้ครับนะฮะคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ